สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมช่องตั้มดัมซิ่งครับ วันนี้ก็จะพามาดู แมคโครนะครับ แคทนะครับ สามสองศูนย์ จี นะครับ C นะครับ ตอนนี้ก็กำลัง แต่งทางนะครับ ไปทำถนนลาดยางสี่เลนนะครับเส้น ประโคนชัยนะครับ ก็จะมีแมคโครสองคันนะครับ แล้วก็ คันนี้หนึ่งคันนะครับ แต่ตอนนี้นะครับมา มาดูกันนะครับมาดูรถสิบล้อนะครับ ใส่ดินเต็มรถแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้นะครับเห็น โชเฟอร์นะครับวิ่งออกไปแล้วนะครับก็ถอยกลับมาคืนนะครับ แต่ว่า จมนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะขึ้นยังไงนะครับ จะใช้แมคโคร ช่วยหรือเปล่านะครับโอ้โชเฟอร์ดำเลยนะครับ ยกสุดไม่ได้นะครับเพราะว่า เป็นดินเปียกนะครับแล้วก็หนักด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะขึ้นยังไงนะครับ ก็ที่ตอนนี้นะครับกำลังทำก่อสร้างสี่ถนนสี่เลนนะครับ เส้น ละหันทรายแล้วก็เส้น ไปประโคนชัยนะครับก็ทำสองเส้นนะครับก็จะเอาดินจากตรงนี้นะครับไปทำถนนนะครับ นี่นะครับ ก็จะปิดตอนนี้แมคโครเจ้าแคทนะครับก็กำลังกั้นน้ำนะครับเพื่อที่จะให้ น้ำไม่ไหล ลงไปฝั่งข้างล่างนะครับแล้วก็จะตักดินที่แห้งๆนะครับ ไปใส่ ไหลทางนะครับ ใส่ไหลทางนะครับแล้วก็จะบดอัดทำให้แน่นนะครับถนนแน่นนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูคันนี้ก่อนนะครับ ก็ ใช้แมคโครนะครับ ไปดันตูดช่วยนะครับ จะดำนะครับก็ดำไม่ได้นะครับเพราะว่าตะแคงมากนะครับแล้วก็ดินเปียกด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ใช้แมคโครนะครับ โกยเอาดิน จากกระบะนะครับลงก่อนนะครับเพื่อที่จะให้มันเบานะครับ เข้ามาก็ได้ช็อตเด็ดเลยนะครับบ่อนี้นะครับ ส่วนมากก็ที่ผมเคยถ่ายนะครับก็จะมีแต่หกล้อติดนะครับ ตอนนี้เรามาดูสิบล้อติดบ้างนะครับ จะเอาขึ้นง่ายเหมือนกับหกล้อหรือเปล่านะครับ ครับต้องมีคนต้องมีคนมาโบกให้นะครับว่าจะ ยืดบุ้งกีไป ถึงขนาดไหนนะครับเพราะว่าโชเฟอร์อยู่ต่ำนะครับ มองไม่เห็นข้างบนนะครับ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแคสนะครับถามพี่แกบอกว่าออกมาตั้งแต่ สมัยตั้งบริษัทใหม่ๆนะครับคันนี้นะครับ ดูกันนะครับ จะขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นได้แล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นดินเลนนะครับ ก็จะตักออกจากถนนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคันหลังมานะครับจะลื่น ตรงที่เทนะครับ ครับ นี่นะครับ ก็ คันที่ว่าเอาขึ้นได้เมื่อกี้นะครับ ก็ไปดั้มออกแล้วนะครับยังไม่ออก ที่โคลนยังออกไม่หมดนะครับก็มาให้เจ้าแคสนะครับ เกาที่โคลนลงให้นะครับ โชเฟอร์จอดใกล้นะครับ โชเฟอร์แมคโครบอกว่าให้ ขยับไปอีกนะครับสักนิดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วิธี เซาะ ที่โคลนออกจากกระบะสิบล้อนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับ ก็ถ้าไม่เอาออกเรื่อยๆนะครับรอบต่อไปก็จะติดเยอะนะครับ เพราะว่าตัวนี้ติดแล้วก็จะดำไม่ลงนะครับ เที่ยวต่อไปก็จะมี ก็จะติด ทับถมกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็โชเฟอร์ก็มาให้แมคโครเกาออกก่อนนะครับ ถ้าเกาะกระบะแบบนี้นะครับ ก็ ต้องเป็นโชเฟอร์แมคโครที่ฝีมือนะครับถึงจะทำได้นะครับ เพราะว่าต้องเกาแบบนิ่มๆนะครับเพราะถ้าเราเกาแรงนะครับกระบะก็จะหลุดนะครับ ถ้าเราใช้คนนะครับก็คงจะนานนะครับใช้เวลาเป็นประมาณ ชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับกว่าจะเอาลงหมดนะครับแล้วก็ทำยากด้วยนะครับ เพราะว่าดินเป็นดินเลนแล้วก็เปียกนะครับ แต่ใช้แมคโครเกาลงให้นะครับก็แป๊บเดียวนะครับ นี่นะครับก็ไม่หมดนะครับแต่ก็เหลือไม่เยอะนะครับ ก็จะเหลือข้างบนนิดๆนะครับ นี่นะครับเริ่มจะขยับลงมาแล้วนะครับบน นี่นะครับกองที่ เกาลงมาได้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบใส่หกล้อนะครับก็จะประมาณหกล้อหนึ่งนะครับ โชเฟอร์ของเราก็เอามาทิ้ง ไปข้างๆก่อนนะครับ เพราะว่าตรงนั้นจะเป็นทางรถวิ่งเข้าออกนะครับ ถ้าไม่เอาออกก็จะมีคันมาลื่นนะครับแล้วก็ติด ตรงที่เดิมนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องตั้ม ดั้มซิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ